ากกูเรียนมากกูปฏิบัติมากกูมาหลายปีแล้วที่ธรรมศาสตร์นี้โอ้กูมามากกว่าเพื่อนอย่างนั้นตัวกูมันยิ่งพองใหญ่เลย ตัวกูยิ่งโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น มีแต่โตขึ้นเพราะฉะนั้นยิ่งปฏิบัติธรรมตัวกูก็ยิ่งโตขึ้นมันก็ยิ่งไม่ไหวอย่างนั้นเอาทุกข์ใหม่เข้ามาอีกนั่นคือตัวกูเพราะฉะนั้นรู้พุทโธก็เพื่อที่จะปล่อยตัวกู นี่ให้ศึกษาที่ตรงนั้นให้มันง่ายง่ายกับที่ตรงนั้น อย่าเอาจิตโง่ มาเป็นตัวกู ถึงจิตที่ฉลาดแล้วก็เอามาเป็นตัวกูไม่ได้มันเป็นธรรมชาติจิตนั่นมันเป็นธรรมชาติที่เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาคือมันว่างจากตัวกูว่างจากตัวตน เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งอริยสัจสี่คือทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้อที่สองเหตุให้เกิดทุกข์ก็เพราะจิตนั้นไม่รู้อริยสัจ ข้อที่สามนิโรธนิโรธก็ทำจิตตัวนั้นให้มันรู้อริยสัจทำวัวควายตัวนั้น ให้มันฉลาด เราจะได้ไถนาได้ยังไงล่ะนี่ต้องทำอย่างนั้นต้องฝึกอย่างนั้นต้องปฏิบัติอย่างนั้นและต้องเห็นอย่างนั้นว่านิโรธเป็นอย่างนี้อย่างนี้นิโรธเป็นสิ่งที่เราควรทำให้แจ้งนี่ไม่ใช่ว่าทำให้มันมืดอยู่เรื่อยทุกข์กับสมุทัยนะมันมืดอยู่เรื่อยแหละมันมืดเรื่อยแหละเพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทมันจะหมุนทุกข์กับสมุทัยทุกข์สมุทัยนี่มันจะหมุนหมุนซีกหนึ่งของปฏิจจสมุปบาทเฉพาะปุถุชนนี่มันจะหมุนอยู่อย่างนี้แหละหมุนเดี๋ยวก็ไปถึงทุกข์ อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะปัจจเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติทุกข์เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก้าวทางตาก็ทุกข์ก้าวทางหูก็ทุกข์ทุกข์เพราะอะไร เพราะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าอะไรว่าตัวกู นี่มันโง่ไหมมันโง่ไหมไปเอามาเป็นตัวกูทางนั้นเลยเป็นตัวกูเลยยังไม่พอมันตากู หูกู จมูกกูลิ้นกูกายกูใจกูตาเห็น ก็ไปอะไรอ่ะไปโกงอีกแล้วพอตาเห็นก็ไปโกงตาว่ากูเห็นตาเห็นไม่ใช่กูเห็นตาเห็นหูได้ยินเนี่ยที่ได้ยินนี่ไม่ใช่กูได้ยินหูมันได้ยินหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสอย่าไปโกงอย่าไปโกงธรรมชาติถ้าเราไม่โกงธรรมชาติวันหนึ่งเราจะคืนให้ธรรมชาติให้หมดเพราะร่างกายจิตใจที่เราได้มานี้มันเป็นสมบัติของธรรมชาติธรรมชาติที่เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาและที่สุดมันก็ว่างจากตัวตนไม่ใช่ว่างไม่มีนะโยมบางคนคิดว่าว่างคือไม่มีอะไรไม่มีคนนั่งอยู่ที่นี้ไม่มีอะไรทางนั้นเลยไม่ใช่ มีคนนั่งเต็มเลยแต่ว่าว่างว่างจากตัวตนว่างจากตัวกูว่างจากสัตว์ว่างจากบุคคลว่างจากตัวว่างจากตนว่างจากเราว่างจากเขาเพราะอะไร ก็เพราะเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นสุญญตาว่างจากตัวตนเพราะฉะนั้นนิโรธคำว่านิโรธแปลว่าดับก็ได้แปลว่าว่างก็ได้แปลว่าสงบก็ได้แปลว่าเย็นก็ได้ แต่ที่สุดก็คือเย็นสงบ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 เย็นนั่นคือว่างถึงที่สุดแล้วมันก็จะสงบเย็น นั้นถ้าใครปฏิบัติถึงจุดเรียกว่าเป็นพระอริยเจ้าคือจิตนี่เป็นพระอริยเจ้าอย่าไปเข้าใจว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าอาตมาไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุอาตมาไม่ได้เป็นอะไรว่างจากตัวกูถ้าคิดว่าตัวกูเป็นพระอรหันต์ก็บอกตัวกูว่ากูนี่มันบ้าแล้วมันบ้าแล้วบอกอย่างนั้นนะบอกว่ากูนี่มันบ้าแล้วนะอย่าไปบ้าขึ้นตามกรองอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่เป็นอะไรไม่เอาอะไรไม่เป็นอะไร นั่นแหละดีที่สุดถ้าไปเอาอะไรเข้าไปเป็นอะไรเข้าสิ่งที่จะตามมาอะไรก็คือความทุกข์เพราะฉะนั้นว่าพุทโธคำเดียวนี่พุทโธคำเดียวนี่มันศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้ขนาดไหนพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่งไว้ที่ตรงไหนเอาพระพุทธเจ้ามาไว้ที่จิต พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็พระองค์รู้อริยสัจสี่รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ทุกข์เป็นสิ่งที่เราควรกำหนดรู้ทุกข์เรากำหนดรู้ได้แล้วเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์ ควรละไม่ว่าตัณหาหรือไม่ตัณหาละตัณหาอุปาทานภพชาติต้องละหมดไว้ไม่ได้ต้องละมันหมดนี่เรียกว่าเหตุให้เกิดทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละนี่ทีนี้ ปุถุชนนี่อยู่กับสองตัวนี้แหละอยู่กับทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์วันวันหนึ่งก็ทุกข์เรื่องอะไรอ่ะ ทุกข์เรื่องตัวกู ไม่พอ เรื่องตัวกูไม่พอลูกของกู หลานของกูเหลนของกูทรัพย์สมบัติของกูอะไรก็ของกูของกูเลยขัน แต่ละวันขันเหมือนกันนกเขาของกูตัวกูของกูตัวกูของกูตัวกูของกูนั่งคูอยู่อย่างนั้นเนี่ย จนหลับไปหลับไปยังฝันอีกฝันว่าของกูฝันว่าได้นั้นฝันว่าได้นี่ว่าไปตามเรื่อง วันวันหนึ่งมีแต่ฝันฉะนั้นชีวิตนี้มันเลยอยู่กับฝันฝันว่าตัวกู ฝันว่าของกูกูอยากจะมีอันนั้นอยากจะมีอันนี้อยากจะมีอันโน้นไอ้มีถ้ามีไม่เป็นมันก็ทุกข์นี่เรียกว่าถ้ามีไม่เป็นมันก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นมีก็ต้องมีให้เป็นมีเหมือนกับว่าไม่มีคือว่างมีรถคันหนึ่งมีรถคันหนึ่งนี่อาตมานะ วันที่13ที่ผ่านมาทำวันเกิดโยมอดรถตู้ไปถวายคันหนึ่งพอรถตู้ถวายก็ไม่ได้ดีใจไม่ได้ดีใจอะไรทำใจเวลาขึ้นรถตู้ทุกทีก็ต้องภาวนาว่าไม่ใช่ของกู ไม่ใช่ของกู ไม่ใช่ของกูต้องภาวนาว่าอย่างนั้นมีแต่ใช้สอยเอาใช้สอยแค่นั้นเองฉะนั้นเรามีเงินมีทองนี่อย่าไปคิดว่าเป็นของกูเงินมันเป็นกระดาษแต่เสร็จแล้วก็ยึดถือมันโอ้ยไปยึดถือมันเอายกทูลหัวเลยใช้ให้มันเป็นทาสเรา อย่าเอาเงินเอาทองไว้ที่บนศีรษะต้องไว้ที่ใต้ขวาเท้าของเราถ้าเงินทองอยู่ใต้ขวาเท้าของเราก็เท่ากับว่ามันเป็นทาสเรานั่นเห็นไหม ต้องอย่างนั้นทีนี้มีเงินมีทองอยู่ในธนาคารก็อยู่ไป จะใช้สอยเวลาไหนก็ไปเบิกมาไปอะไรมามันเป็นทาสเรานี่ถ้าอย่างนี้มันเป็นทาสเราแต่ถ้ามานอนปวดหัวก็กูมีเงิน3 ล้านมีเงิน10 ล้านมานอนปวดหัวอย่างนั้นมันเป็นทาสเงินแล้วนี่อย่างนั้นนี่เรียกว่าของกูของกูทีนี้ถ้าของกูอย่างนั้นพุทโธจะเข้าใกล้ยังไงอ่ะพุทโธไม่เข้าใกล้พุทโธแปลว่าผู้รู้นี่ยิ่งนั่งว่าพุทโธยิ่งไม่รู้ไม่รู้ยิ่งไม่รู้ยิ่งอวิชชายิ่งกุ้มลุมกันใหญ่เลย เพราะฉะนั้นพุทโธนี่แปลว่าผู้รู้แปลว่าผู้ตื่นแปลว่าเบิกบานแปลว่าเบิกบานแจ่มใส นี่โยมที่มากันที่นี่ทุกคนดีใจมากันตั้งแต่เช้ามืดบางคน ว่าวันนี้เราจะได้ไปฟังธรรมโอ้มีพระทั้ง3รูปไม่รู้รูปไหนจะเด็ดกว่าใครกันแล้วนี่วันนี้เหมือนกับนักมวยนะขึ้นมาชกบนเวทีนี่ดีไม่ดีโดนศอกโดนเข่าโดนอะไรกันไปตามเรื่องตามราวแต่ว่าอาตมาคิดว่าจะแพ้ก็ช่างชนะก็ช่างช่างหัวมันไม่เป็นไรขออย่างเดียวให้โยมฟังโยมฟังแล้วเอาไปปฏิบัติถ้าปฏิบัติแล้วได้ผลค่อยศรัทธาอาตมาว่านี่โอ้ ท่านพระครูวินัยธรหรือว่าหลวงพ่อเอี้ยนมาพูดว่าไม่ใช่กูอาตมานี่จะเปลี่ยนใหม่ไม่ให้โยมว่าพุทโธแล้วตอนนี้ให้ภาวนาว่าไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูเดินไม่ใช่กูนั่งไม่ใช่กูนอนไม่ใช่กูกินไม่ใช่กูอาบไม่ใช่กูถ่ายไม่ใช่กูทำอะไรไม่ใช่กูมันกูมานานแล้วกูมันตั้งแต่เกิด ทีนี้เอาไม่ใช่กูมั่งไม่ใช่กูนี่คือเอากูคืนให้ธรรมชาติเสียถ้าคืนกูให้ธรรมชาติได้หมดเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็สบายเบากายเบาใจเบาไปหมดเพราะมันไม่มีกูที่มันหนักเนี่ยมันหนักเพราะกูเพราะกูตัวเดียวตัวนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นโยมลองดูดิที่เราไปโกรธเขาเพราะเรามีกูใช่ไหมที่มันเกิดความโลภขึ้นมาก็เพราะมีกูเกิดความโง่ความหลงขึ้นมาก็เพราะมันมีกูเพราะฉะนั้นถ้าใครมาถึงก็ด่าเราฉาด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 เราก็ภาวนา